อย่าไปลง TikTok เด้น้อยกับทั่วลง
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไป
เอาอีกแล้ว
ป้องไป
และป้องเงาพ่านแหวว่า
ป้องไปอีกแล้วพ่อป้องไปตลอด
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้ลูกสาวมาแต่เยอรมัน เขาเอิ้นมากินอีหยังบุนี่อันจังสิ
อัน
บังอีหยังวะ
ฮะ
บังมือเจ้า
เขาเอิ้นมากินอีหยังบุ
อ๋อ มันตรงไฟมันสะท้อนมันอันนี้
หมูซาบู อย่าอย่าไปเอิ่นชาบูเด้ซาบู
มัน มันคือต่อกันคือซีนหลอดนี่แหละพี่น้อง
ใส่น้ำจิ้มน้ำแน่น่ะ แล้วก็ห่อ
อันนี้ก็น้ำจิ้ม
ห่อสลัดห่อให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะอันเพิ่นกำลังสิห่อ
นี่พี่น้อง เขาเอิ้นอีหยังบุผมก็บ่รู้จักแซ่บแซ่บเขาห่อให้กินพี่น้อง
กินอยู่ปะ
แล้วก็ตามด้วยเบียร์เย็นๆมาเนี่ย
อือหือ ฟินมากเลยยาย
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังบุอันนี้ก็ได้เขาว่ากกโลกว่าซั่นกกโลกไก่
มากอกหลอก
อืมเออเอาใส่ให้แม่เราอย่าเอาตอน
มาเด้อพี่น้องป้องไป
มันก็จะตอนใหญ่ปานนั้น
โอ้ยตอนยุ่งๆยุ่งๆเขาว่ามันน้องควายมาเด้อพี่น้องมาเด้ออันนี้นั่นเมนูอีแม่ข่อยนี่
เก่งไว้ติ
แกงหวายใส่ผักหวานมันคงคือกันกอมร่องค่อง
ดอกว่าคนแค้น
ดอกพัดคงแค้นอันนี้แกงหวายซาบุ
เออสิแท้
อัน
พี่น้องป้องปลายและป้องเงา
แกงไว้ใส่อันเอียงก่อนผักหวานเนี่ย
ผักหวานเลยดอกผักก็แก่
แม่เขากินแบบจีน
ลูกสาวข่อยมาแต่ประเทศเยอรมันมันละกินซ้อนบ่เป็นมันได้กินเอาตะเกียบคีบเอาเอาติดตามนะพี่น้องว่าสิอิ่มดนปานใดจังสิอิ่มครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย